สวัสดีครับ ผมเม่น Big Scooter Shop ครับ วันนี้มีโปรเจกต์ใหม่มาให้ชมกันนะครับ เป็น Honda MSX นะครับ custom เป็น Honda เป็น Dyna นะครับ เป็น Dyna ย่อส่วนลงมา part ทุกอย่างจะสร้างขึ้นใหม่หมดนะครับ ตัวครอบถังน้ำมัน หน้ากาก บังโคลนท้าย ฝากระเป๋า บังโคลนหน้านะครับ ทุกอย่างทำใหม่หมดเลย แล้วก็ได้โช้ค custom ของ โอ เค ดี สั่งตามสเปคตามขนาดที่เราต้องการนะครับ พวกนี้อย่างคันนี้เนี่ยมี detail กระจุกกระจิกเยอะแยะเลย เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปกันครับผม ก็ detail นะครับ เดี๋ยวดูเรื่องไฟเลี้ยว คันนี้ไฟเลี้ยวเรา ต้องการขนาด แล้วก็ต้องการเนื้องานที่เป็นเป็นลายผ้าเคฟลาร์ซึ่งให้มัน match กับตัวรถนะครับ เราเลยต้องสร้างไฟเลี้ยวขึ้นมาใหม่ ด้วยการหล่อ หล่อเรซินแล้วก็หุ้มด้วยผ้าเคฟลาร์อีกทีหนึ่งจริงๆไฟเลี้ยวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยด้วยความที่มันขนาดเล็กนะครับ เราก็กลึงกลึงตัวผิวเรซินออก แล้วก็ ทำให้มันเรียบได้ step หนึ่งจริงๆก็ดูผ่านๆหรือดูใกล้ๆก็ยังสวยงามอยู่ แล้วก็ได้ ความเป็น custom ชิ้นเดียวดีกว่า ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับ ไฟท้ายครับ คันนี้ พยายามหาไฟท้ายแต่งของไดนาสำนักแต่งต่างๆ พอเราดูสเกลแล้วมันไม่ได้กับขนาดรถทำให้เราต้องสร้างไฟท้ายขึ้นมาใหม่เอง เราก็ทำการหล่อเรซินหุ้มด้วยเคฟลาร์เหมือนกันเพื่อที่ให้สไตล์ที่ ขนาดแล้วก็สไตล์ที่เหมาะกับตัวรถนะครับ ก็ออกมาเป็นยังไงดูเลย ตัว part เป็นงาน pure carbon ทั้งหมดเลยนะครับ หน้ากากนะครับบังโคลนหน้าครับผม ถังน้ำมันนะครับ ตัวครอบถังพวกนี้จะเป็นงาน pure ใช้ vacuum infusion หมดเลยนะครับ งานจะเบาบาง แล้วก็ น้ำหนักเบามากนะครับ จะมีที่เป็นงานหุ้มก็จะมีฝากระเป๋ากับบังโคลนท้ายนะครับ เพราะเนื่องจาก มันต้องรับน้ำหนักด้วยบังโคลนท้ายมันใช้ รับน้ำหนักคนนั่งด้วยนะครับ ก็เลยต้องหล่อเพื่อให้มันหนาขึ้นแล้วก็หุ้มผ้าเคฟลาร์เอานะครับ โครงเบาะก็เป็นไฟเบอร์ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มันได้ขนาดกับได้มิติกับตัวรถ Detail รายละเอียดต่างๆ ปั๊มเบรกบนซ้ายขวาใช้อะดรีลีนนะครับ ปั๊มล่างหน้าหลังใช้ไทออนเนสนะครับ แล้วก็ สายถักเป็นงานสวิตช์ทั้งหมดเลยนะครับเอ่อก็จะมี detail กระจุกกระจิกพวกน็อตนะครับน็อตสแตนเลสเพื่อให้มันสวยงามลงตัวตามสไตล์นะครับ มีการย้ายกุญแจ มีการย้ายกรองอากาศนะครับ เดินคอท่อนะครับ สไตล์มันก็เลยออกมาได้ลงตัวมากเหมือนไดนาย่อส่วนเลย จริงๆเรามีรูปไดนาต้นแบบที่เรา เราเอามาเป็น inspiration ของรถคันนี้นะ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ฝากกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ bigscootershop bkk ครับผม ยังไงติดตามกันต่อไปคลิปหน้านะครับ จะมีผลงานเจ๋งๆ มาอวดให้ชมกันตลอดแหละ ฝากติดตามด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ